อ้ำเลย
อ้าปากยังไงเวลากินข้าวอ้าปากยังไง
กินข้าวเองแล้ว
กินเอง กินข้าวผัดเอง กินข้าวผัดก่อนเครื่องบินนะคะ เอฟซี
เอาน้ำเปล่าไหมลูกเอาน้ำเปล่าไหม
ฮอนบอจาฮอนบอจา
อร่อยไหม
วันนี้เขามีเรียนเต้นที่กรุงเทพประมาณสี่โมงเย็นใช่ไหมคะเราจะไปไหน
จะเอาน้ำ
ขึ้นเครื่องบ่ายโมงสี่สิบนะลูกตกเครื่องบิน
ทันอยู่หรอกมั้งเรียนเต้นสี่โมง
ลงบินไหมหรือจะเป็นอะไร ไม่เป็นลงบินปะอ๋อเป็นอันนี้
เอาไม่ใช่
อ๋อเขาขายของใช่ อันนี้ปะ
ไม่ได้เอามาไงมันหมดไม่ได้เอามาเติม
กินอย่าหาลูกตักกินเลยมันจะไม่ทันเครื่องบินตักกินเยอะ
อร่อยปะ
ชอบหวาน
อืม
เขา
แซ่บ
เขาคำว่าขามากตันทีกับฟ้าวัสดุเครื่องบิน
อันนี้แซ่บหรือฮอนนี่
นี่ค่ะเอาดูดดูดไหมดูดไหมดูดไหม
แซ่บหรือ
ไม่ดูดหรอ อ่ะยก
แซ่บหรือฮอนหนูไม่
ไม่ดูด
ตอนนี้ตอนนี้ก็อยากเจอเพชรพลอยอยู่
น้องเพชรน้องพลอยเหรอคะ
เอาเมื่อวานเมื่อวานนี้ก็เจอกันอยู่กับบริษัทเมื่อวานก่อน
ในตาอร่อยไหมอ่ะ
เด็กน้อย
อันนั้นกระนาคือกันแห้งแยกไม่ออกเลย
พูดเลยเหรอคะ
ตัวจริงยังแยกไม่ออก
พูดเลยเหรอ
หน้าหน้าหน้าเหมือนกันเลย
ชิมได้หรือเปล่านะ
แต่คนหนึ่งจะไม่กลัวคนคนหนึ่งจะขี้อายนิดนึง
จะมีคนให้ชิมได้ไหมนะ
เพชรเพชรใช่ไหมไม่กลัวคน
น่าจะดูไม่ออก
เบิ้งบ่ออกหรือเปล่า
คือกันค่ะ
เพชรไม่กลัวคนไม่ใช่หรอ
มันจะมี
เอาอันนี้กาแฟพี่นัตตี้เหรอ
จะมีคนหนึ่งที่ชอบไปเล่นกับคนอื่นแต่อีกคนหนึ่งเขาจะไม่อยู่กับใครเขาอยู่กับยายเขา กินเลยค่ะ ทานข้าวให้คุณยายดู
อร่อยไหม
แซ่บไหล
แบบ
กดไลค์กดไลค์
กดไลค์
ข้าวผัดสดๆจากอาหารตามสั่งว่ะ
ให้ใจให้ใจ
ทำแรงหัวใจหน่อย
ส่งหัวใจให้พ่อเร็วเอ้ย
คุณยายมามาตั้งแต่
อุ้ยผลลินนะนี่
มารอดู
มาตั้งแต่ห้าโมงเช้า
อืม
อันนี้มาห้าครึ่ง
แม่มาถึงตรงนี้
ฮะ
มันมีร่มไหมอ่ะผลลิน
ก็ขี่มานี่เลยก็แงะออกไปนู่น โอดโอดเดี๋ยวใส่
ไปเอาข้าว
นาริตา
บายบายพ่อเลยค่ะ
บายบายฮารีพ่อยังกอบพ่อก่อน
ไปกระเป๋าก่อน
ฮารียี่สี่ก่อนเอ้ยอย่า นาริตาจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับอาโกกิไปส่งวันนี้พ่อบิ๊กติดงานไลฟ์สดกลุ่มปิดที่พี่นพงศกรนะครับ
บายบาย ไป
ไปเด้อ
บายบายพ่อเร็วบายบายพ่อ
บายบายบายก่อน
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีจ้าสวยสวัสดีค่ะสวยดีๆทำดีๆยืนสวยก่อนเร็วๆให้
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ดู สวัสดีค่ะ
สวัสดีหมูเด้งเรียงค่ะสวัสดีหมูเด้งค่ะ
สวัสดีค่ะหมูเด้งด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่มาเดี่ยวค่ะพี่มาเดี่ยวพี่มาเดี่ยวตรงนี้สวัสดีค่ะ
ไป เอามาสีนางให้หมุนไป
ไป ไปแล้ว
บ๊ายบายมาเล่นใหม่นะ
หัวความเด้อ
บ๊ายบายเอ้ย
ไปเดินเอา ว่าสิละไป
ไปแล้ว
เดินนางเดี๋ยวเร็ว
ตึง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 ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะวัดว่าเห็น
ว่านมาเห็ด
รถมันหลายมันจะทาง
เวลาแห่งความสุขเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย น้องนาริตะกลับบ้านแล้ว พ่อบิ๊กให้อาโกกิไปส่งเนาะจ้ะ ไปส่งน้องนาริตะ เพราะว่าพ่อบิ๊กมีงาน มีงาน บางคนก็สิมาดราม่งดราม่าพ่อบิ๊กเนาะ อย่าดราม่าเถาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดดีที่สุดแล้ว ให้อาโกกิไปส่งก็บ่เป็นหยังน้อง happy ดีอยู่ ไว้เจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ความสุขของเรามันจบลงไปแล้ว ความสุขแบบใดที่ความสุขแบบคุณพ่อคุณลูกได้มาอยู่นำกันเนาะ เอ้า ผู้ใดอย่าดราม่าเด้อ มักก็เบิ่ง บ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะจ้า